น่าสงสารลูกเธอนะเยรตี แต่ชีวิตมันถูกกำหนดไว้แล้ว มีแค่ลูกของฉันเท่านั้น ที่จะได้สมใจทุกอย่าง
ไพท้องจริงๆเหรอ
จริงจ้ะ และที่สำคัญ ไอ้อิสเรศไม่สงสัยอะไรเลย
ดีแล้วจะได้ไม่เหมือนคราวก่อน
แต่แค่ให้เขาเลี้ยงลูกของเรา มันยังไม่พอนะ
หมายความว่าไง
เราจะต้องหาทางสร้างฐานะให้ลูกของเรา แล้วก็ล้างแค้นให้พวกวราดุล เอาให้สะสมเลย
ไพจะทำอะไร
ตอนนี้อิสเรศอะ ไม่เหลือใครเลย แล้วยกให้ฉันเป็นเอกภริยา แล้วนี่ มันยกเครื่องเพชรมาให้ฉัน มารับขวัญลูกในท้อง ดูสิ มันทุ่มกับฉันมากแค่ไหน
งามมาก งามขนาดนี้เนี่ย ถ้าเอาไปขายคงได้เงินไม่ใช่น้อยเลย
ก็นั่นแหละจ้ะ ฉันถึงเอามาให้ชู ชูเอาไปขาย แล้วก็เอาเงินที่ได้มา ตั้งตัว
ตั้งตัว
นั่นแค่ก้าวแรก ต่อไป ชูก็จะต้องทำธุรกิจแข่งกับมัน
แต่ทำแบบนี้ถ้าคุณอิสเรศรู้เข้าเขาไม่โกรธพวกเราแย่หรอ
คุณอิสราเอลเนี่ยผูกขาดการค้ามานานนะครับยิ่งพวกคุณยอมเขาเขาก็ยิ่งได้ใจ
แต่คุณมาซื้อตัดหน้าแบบนี้ไม่กลัวว่าจะโดนอิทธิพลของคุณอิสราเอลเข้าหรือยังไงกัน
นั่นสิพวกเราน่ะไม่อยากเป็นศัตรูกับคุณอิสราเอลแล้วหรอกนะค้าขายกันมานานแล้ว
แล้วยิ่งหน้าใหม่ของคุณด้วย พวกผมเนี่ยจะไว้ใจได้ไง
ที่ผมผันตัวมาทำธุรกิจเนี่ยเพราะว่าผมทนไม่ไหวจริงๆนะครับ ที่เห็นคนอย่างเราเราถูกกดขี่จากพวกที่ทำนาบนหลังคนอย่างคุณอิสราเอล เชื่อผมนะครับ มาทำการค้ากับผม รับรองว่าดีกว่าวราดุลแน่นอน เอาไปใช้หนี้คุณอิสราเอลซะ
แต่ผมคงเอาเงินมาคืนคุณเร็วๆนี้ไม่ได้หรอกนะครับ
เอาไปเถอะนะผมรู้นะว่าคุณเนี่ยโดนคุณอิสราเอลเอาเปรียบมานาน มีเมื่อไหร่ค่อยมาคืนผม
ขอบคุณครับ ผมจะไม่ลืมบุญคุณของคุณเลย
อย่าถือว่าเป็นบุญคุณเลยนะ ขอแค่คุณช่วยเหลือผมก็พอ
ถ้าคุณมีอะไรผมช่วยอ่ะผมยินดีช่วยทุกอย่าง ต่อจากเนี้ยถ้ามีของอะไรเข้ามาใหม่ผมจะบอกคุณเป็นคนแรกเลย
เราจะต้องหาทางซื้อตัดหน้ามันให้ได้ ตัดทางไม่ให้มันทำกำไร
คงยากนะภัย เราไม่มีทุนหนาเท่าเขาจะกว้านซื้อทั้งหมดนี่ไม่ได้หรอก อย่างมากก็แค่ หนึ่งในสี่แค่นั้นเองอะ
แค่หนึ่งในสี่ก็ยังดีนะ
แต่ เราจะใช้เวลานานเกินไปหรือเปล่าจะได้ผลเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก เรายังมีเวลาค่อยๆกัดกินไปเรื่อยๆไม่ให้มันรู้ตัว จะใช้เวลากี่สิบปีฉันไม่สนใจหรอก ขอให้ได้เห็นพวกวราดุลนั้นล่มสลายต่อหน้าต่อตาฉันก็พอใจละ มันใกล้ถึงเวลานั้นแล้ว เยลตี
โอ้
โอ้ยค่อยๆจ้ะ
ฉันขอบใจคุณบุหงามากนะจ๊ะ ฉันขอยืนยันกับคุณบุหงาอีกครั้งนะจ๊ะ ว่าฉันไม่เคยคิด กับคุณบุหงาเป็นอย่างอื่น นอกจากเป็นน้องสาวของฉัน
พี่ชายเหรอ พี่กล้าวต้องเป็นผัวฉันเท่านั้น ฉันเฝ้ารักของฉันมาตั้งนาน ฉันจะไม่ยอมเสียพี่กล้าวไปให้อีนางขี้ข้านั่นเด็ดขาด
โอ้ย เอาเหล้ามาให้หน่อยเว้ย ฉันอยากกินเหล้า ฉันอยากเมาเว้ย นี่ ได้ยินเปล่า เอาเหล้ามาให้หน่อยเว้ย เอาเหล้ามา ฉันอยากกินเหล้า เอาเหล้ามาโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ว้ายว้ายตายแล้วคุณอ้นคุณอ้นลุกขึ้นค่ะคุณอ้นลุกขึ้นโอ้ยอุ้ยคุณอ้นค่ะลุกขึ้นค่ะคุณอ้นลุกค่ะโอ้ยตายแล้วคุณอ้น คุณอ้นเร็วค่ะ
ว้ายคุณอ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ทำไมตาอ้นถึงได้มาขนาดนี้ฮะตาอ้นตาอ้นเป็นไงลูกตาอ้นลุกเร็ว
แม่ไพ
อ้นลุก
แม่ไพ เอาเหล้ามาให้อ้นหน่อยอ้นอยากกินเหล้าแม่ไพ
โอ้ยพอแล้วลูกไม่ต้องกินแล้วนี่ เร็วมาช่วยหน่อยเร็ว
นภัย นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยทำไมพี่อ้นถึงเมาเละเทะขนาดนี้ครับ
ไม่รู้อะลงมาก็เจอแบบนี้เลยอะ
คืนนี้นภัยต้องไปธุระแทนคุณพ่อไม่ใช่เหรอครับนภัยรีบไปธุระเถอะครับ
แต่ว่า
ไม่ต้องห่วงหรอกครับเดี๋ยวพี่อ้นเนี่ยผมดูแลเองนภัยรีบไปเถอะครับ ไปเถอะครับนภัยไอ้พี่อ้นไอ้
ตายแล้ว
ไอ้ ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไปครับไปฝากก่อนนะ
ได้ครับ โถ่ แกเป็นอะไรเนี่ยทำไมได้เมาเละเทะขนาดนี้เนี่ย พี่อ้น พี่อ้นเฮ้ย พี่อ้น
โอ้โห แต่งตัวแบบนี้จะไปล่อตะเข้ที่ไหนล่ะคะคุณแต้ว
จะไปล่อตะเข้หรือล่อตะกรวดก็รู้ๆกันอยู่นางเปง คนมันไม่สมประกอบก็ยังจะอยากได้เขาอีกเฮ้ย
นี่คุณสวัยอยากจะมีเรื่องกับฉันด้วยไง
เน่คุณท่านหญิง
ค่ะคุณท่านหญิงสวัยคะอยากจะมีเรื่องกับอีฉันหรือยังไงคะ
ไม่อยากมี ไปนางปิงกับเรือน นางปิงกลับเรือน
ค่ะ คุณท่านหญิง คุณท่านหญิงขาทำไมวันนี้คุณท่านหญิงถึงยอมอีนางคุณแต้วง่ายๆจังเลยล่ะคะ มันเคยจิกหัวคุณท่านหญิงมาตบตบตบด้วยนะคะ
ฉันไม่ลืมหรอกว่าไอ้เด็กเนี่ยมันเคยกำเริบใส่ฉันไม่รู้จักหัวงอกหัวดำที่ต่ำที่สูงแต่วันนี้ มันกำลังจะทำความดีความชอบ ฉันต้องปล่อยมันไปก่อน
ความดีความชอบอะไรวะ
หนักชิบเลย นี่ฉันให้เกียรติแบกกันมาเลยในโรคประสาท แกลืมสำนึกบุญคุณฉันได้ไหลสองสลึงเฟือง หนักจังวะ
โอ๊ย
คุณท่านหญิงมาทำอะไรแต่เช้าคะคุณท่านก็ไม่อยู่
ฉันก็จะมาดูความชิบหายของไอ้อ้นมันนะสิ
ความชิบหาย
กำลังจะได้ขึ้นมาเป็นคนดูแลกิจการของวราดุล แต่ดันคว้าอีนางแต้วตีวิทย์มาทำเมียซะก่อน คราวนี้แกหมดอนาคตแน่ไอ้อ้น โอ้ย สบายใจ ไปเร็วเดี๋ยวปิง
แม่ภัยคะคืออ้นเนี่ยตื่นมาที่ห้องนอนแขกค่ะที่ตื่นมาเนี่ยเพราะว่าเสียงดังโวยวายนี่แหละค่ะแม่ภัย
พูดอย่างนี้แปลว่าจะไม่รับผิดชอบใช่ไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่อง แปด กันด้วยนะครับ ดูช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด